โรงเรียนคงทองวิทยาตั้งอยู่ที่ 135 หมู่ 1 ตำบลสามงาม อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม เริ่มเปิดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2508 โดยได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาสังวรคุณ หลวงพ่อเต๋คงทอง เจ้าอาวาสวัดสามงามในสมัยนั้น ได้มอบที่ดินจำนวน 25 ไร่ 3 งาน และอาคารเรียน 2 ชั้น 12 ห้องเรียน พร้อมทั้งได้มอบคติธรรมให้แก่นักเรียน เพื่อเป็นข้อคิดในการศึกษาว่า ขอให้ลูกทุกคนจงผาสุกเจริญในธรรม ต่อมาโรงเรียนคงทองวิทยาได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการเสด็จมาวางศิลาฤกษ์ในวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2512 และเมื่อหลวงพ่อแย้มฐานยุตโต ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสามงาม ท่านได้สนับสนุนโรงเรียน โดยมอบอาคารเรียนหลวงพ่อแย้ม และอาคาร 5 นอกจากนั้น ท่านยังให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียนโรงเรียนคงทองวิทยาสืบมา ปัจจุบัน โรงเรียนคงทองวิทยาได้รับการอนุมัติให้เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 9 โรงเรียนคงทองวิทยา บริหารงานโดยนางลัดดาวันสารตินิรันดร ผู้อำนวยการโรงเรียนคงทองวิทยาในปัจจุบัน มีนักเรียนจำนวน 1,974 คน มีข้าราชการครูจำนวน 95 คน และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 26 คน รวมทั้งสิ้น 121 คน โรงเรียนคงทองวิทยา ยินดีต้อนรับรองผู้อำนวยการโรงเรียนทั้ง 4 ท่าน ประวัติ นางสายสุนีใจยั่งยืน เกิดเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2509 ที่อยู่ 169 หมู่ 12 ตำบลบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม การศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านบางเลน บางเลนวิทยาคาร ระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนบางเลนวิทยา ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2535 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านใหม่ไทรทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดปราจีนบุรี ดำรงตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดรางกำหยาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 นางสาวปัทมาโสภิตชาติ เกิดเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2527 ที่อยู่ 1/2 หมู่ 8 ตำบลคลองนกกระทุง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ประวัติการศึกษา จบจากระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านคลองนกกระทุง ระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนสถาพรวิทยา ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาสถิติประยุกต์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยศิลปากร ประวัติรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2553 โรงเรียนบ้านหลังเขา อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 วันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรนิเวศศาลายา ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 9 นางสาวเพ็ญนภาพลับฉิม เกิดเมื่อวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2532 ที่อยู่ 55 หมู่ 6 ตำบลกุยเหนือ อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ การศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลประจวบคีรีขันธ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนประจวบวิทยาลัย ระดับชั้นปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยศิลปากร ระดับชั้นปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 โรงเรียนอนุบาลดำเนินสะดวก วัดโคกบำรุงราษฎร์ รัตนราโภประชาสรรค์ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 นายวิศวะภุมมา เกิดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2532 ที่อยู่ 122 หมู่ 2 ตำบลทับหลวง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม การศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนวัดไผ่ล้อม ระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาพละศึกษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2555 โรงเรียนเกาะกูดวิทยาคม อำเภอเกาะกูด จังหวัดตราด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 17 วันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 โรงเรียนวัดราชบพิตร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 1 วันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 โรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 9